สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆคนแคมของ Channel ครับ ลมแห้งจังหน่อยมื้อนี้ ถ่ายคลิปตอนแลง เราสิไปลัดเห็นกันครับลัดเห็นใน ป่าเขา รถเกี่ยวเราสิเกี่ยวเขา เดี๋ยวเราสิไปลัดเห็นกันเห็นสิแล่นออก เราได้เห็นอยู่ไร่นาตัวนี้ ทุกปีครับได้ประจำ ทั้งเห็นทั้งจังพรหลายขนาดครับ นี่ครับรถไถเพิ่นถอยมาแล้ว เที่ยวหนึ่งแล้ว บ่ทันแล้วดอกมันยังอีกหลายไร่อยู่ครับ นี่ครับไร่นาไร่นี่แหละมีเห็นซุปีครับทั้งเห็นทั้งจันพร มันใกล้แหล่งน้ำนำเห็นมัน มักมากิน แล้วก็มันมีน้ำให้กินแล้วก็มันมาหากินข้าวกินหญ้ากินอันนี้ของมัน เราได้ซุปีครับ เห็นอยู่ไร่นี่ ปีละโตสองโตหากมื้อนี้บ่ทันได้ปีนี้บ่ทันได้อยู่ สิได้ก็มื้อนี้ล่ะบ่จัก พู้นครับทีมงานสี่คนยืนท่าไล่เห็น ลมแรงขนาดครับตอนนี้มันเป็นเวลา5 โมง5 โมงแลงแล้ว อย่าว่าแล้วครับหน้าหนาว เช้ามามิดจี่หลีบ่มีลมลมมาตอนแลง โอ้ยยังเป็นขี้ตมอยู่เว้ย ดินบ่ทันแห้ง
ใส่เกียร์ว่างมันบ่ไปอีกบ่ เพราะว่าเกียร์ว่างมันก็ไป มอไซค์เฮาใส่เกียร์ว่างสูบยังวีอยู่เว้ย
ครับทีมงานท่าไล่เห็นท่าไล่จันพร
ถ้ายอดสอบเขาถ่ายยอดสอบเขา
ท่ายอดสอบเข้าบ่ <laughs>
อะไรเห็น
โดยเฉพาะทานดอกและอยู่นี่
อืม
นี่คือทานดอก
ตุยๆกูมูนี่
ผู้ตุยๆนี่ สมบูรณ์ ทานเพิ่นนะ เพิ่นมาเบิ่งแย่ง หมู่น้องนุ่งลูกหลานเกี่ยวเขาทานเพิ่น
อืม
ใส่ขอบอย่างดี คอยนี่ก็
เขาบอกมัน เอาหัดคอมันจะเอาหัดที่แขน
โอ้ยเขาเห็นมาตามเบอร์มันเหรอใหญ่กว่านี้ก็บ่มีแล้วไม่ได้คนที่แข่งใหญ่
ใช่บักเที่ยงหัวเข่าคือสิบ่ได้เนาะ
ซอยกันไปนี่ละงาน คือว่างานเป็นงานหยังเขาเอิ้น
ลองใส่เบิ่งละบ่เอ้ย นะ
งานหยัง
ฮะ
งานหยังเนี่ยนี่เขาเอิ้นงานลงแขกซอยกันเนาะ
เอาต้นนั้น
ซอยเวียกซอยงานกันจังซี่นะ
วันลงแขกเกี่ยวเขาได้
ลงแขกซอยยกเขายกหยังนี่ล่ะซอยกัน
ย่อ ย่อสอบเขา
ย่อสอบข้าวซอยกัน
พากันเฮ็ดซอยตรงนั้นตรงนี้
อา
ว่า
ไร่ใหญ่ๆของเจ้าแต่กี้เกี่ยวมือมันจักมื้อแล้วฮะ
ว่าสามสองสามอาทิตย์พู้นแหล้ว
บ่หลายมื้อแล้วคนลาวมาเกี่ยว
บ่แล้วเกี่ยว เข้าเองนี่
จักคน
ว่าเป็น10พู้นแล้วแต่ละเทื่อ
10คนอาทิตย์หนึ่งมันแล้วบ่
บ่ถึง
บ่ถึง3มื้อ
3มื้อ
มันเกี่ยวเบิดมื้อเด้
อา
อ้าวมีหน้าที่มัดกับคน
อา จ้างคน10คนเนาะ6ไร่เนาะ3 มื้อแล้ว
คือข่อยเกี่ยวแตะกี้นี่ห้วยนาน
ดำก็2มื้อครึ่ง คน11 12คน
อา
เฮ็ดตะกี้หันหน้า
ถ้ามีกล้า
โลกามื้อหนึ่ง
5-6 ไร่ 7ไร่นี่ห้วย
โลกามื้อหนึ่งดำได้2มื้อครึ่ง
เทิงได
มื้อครึ่งมื้อโลกาน้ำดำน้ำ
อืม
สิตายคือไถกับขาดนี่
แต่กี้ใช้รถไถน้อยตลอดเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ไคแหน่มันมีรถไถใหญ่
แม่น
แล่นปั่นเอาคราวเดียว
เป็นหมู่ใด
นี่ครับอุปกรณ์
เป็นจั่งใดจั่งซี้
เราสิกาง มองเขาเอิ้นมองหยังก่อนนี่
อะไร
มองไร
มองไร่ มองไร่น้ำไอ้ไร่ปลาน้ำของเราสิเอามาดัก
ดักเห็น
ดักเห็น ดักเห็นดักจันพร จักสิได้บ่ได้ดอกครับ
เอามา
ท่าเบิ่งเอาแหละ <laughs>
กลางลัด ก็มันต่ำ
เราสิเบิ่งวิธีการเพิ่น ใส่มอง เอามอง กางรัด อั่น รัดเห็นรัดจันพร เพิ่นสิกางจั่งใดเราไปเบิ่งนำกันครับ
ผูกตีนมันเด้อนะ
ต้นมันมัดใส่กกไม้ไว้
ตีนจองนะ
แล้วก็ดึงไว้เลย ย่างมองนำหน้าผู้หนึ่งหรือผู้นำย่างนำก้นสักไม้ บ่ให้มันตกนะครับ บ่ให้มองมันตก พอเห็นแล่นมาต่ำนี่มันยังอยู่ คันบ่ซักไม้ไว้มันนอนไปเลยมันเห็นมัน แล่นข้ามไปเลย มันสิบ่ต่ำ ทีมงานก็เริ่มมาหลายขึ้นครับ ผมมาทีแรกทีมงานมีอยู่4คนเดี๋ยวนี้เพิ่มมาอีก4เป็น8ละ ไล่ ซอยกันลัดซอยกันม่วนเลยครับบัดนี้